ที่จังหวัดน่านครับจังหวัดน่านมีการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมอิ้วเมี่ยนโลกสัมพันธ์ภายใต้แนวคิดอิ้วเมี่ยนศิวิไลสืบสานและรักษาประเพณีเชื่อมความสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนทั่วโลกครับ ที่ลานสนามหญ้าศูนย์ท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมอิ้วเมี่ยนโลกสัมพันธ์ครั้งที่ 5 เพื่อเป็นการสืบสานและรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามการเชื่อมความสัมพันธ์กลุ่มชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยนโดยมีเวทีเสวนาวิชาการการสาธิตวิถีชีวิตและการละเล่นของอิ้วเมี่ยนการร้องเพลงอิ้วเมี่ยนดั้งเดิมและร่วมสมัยการประกวดธิดาอิ้วเมี่ยนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอิ้วเมี่ยนเป็นการนำทุนทางวิถีอิ้วเมี่ยนนะครับมาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ค่ะสำหรับชาติพันธุ์อิวเมียนหรือว่าเย้านะคะเป็นชนชาติเชื้อสายจีนค่ะถิ่นเดิมอยู่ทางตะวันออกของมณฑลกวยเจายุนนานและหูหนานค่ะรวมไปถึงกวางสีในประเทศจีนซึ่งต่อมาก็ถูกรุกรานจึงได้มีการอพยพมาทางใต้เข้าสู่เวียดนามเหนือของลาวและทางตะวันออกของพม่าบริเวณรัฐเชียงตุงและภาคเหนือของไทยนะคะซึ่งภายหลังจากสงครามเวียดนามยุติลงในปีพ.ศ. 2518 ได้มีอิวเมียนอพยพหนีสงครามเข้ามาอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆในประเทศไทยเป็นจำนวนมากและอพยพต่อไปตั้งถิ่นฐานในประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาฝรั่งเศสเดนมาร์กรวมถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ
ครับก็เป็นวิถีชีวิตที่สวยงาม